มื้อนี้SawEsanBanthung สิแกงบักมี่ใส่ปลาย่างสู่กินเนาะจ้ะนี่ก็เป็นน้ำยานางที่ต้มให้มันเดือดแล้วเฮาสิ ต้มไปพร้อมกับบักมี่ให้มันสุกให้มันเปื่อย สิต้มใส่น้ำยานางเลยเด้อจ้ะให้บักมี่เฮามันเปื่อย ต้มใส่น้ำยานางก็รสมันจังสิได้แซ่บกลมกล่อมเนาะจ้ะ ความ นัวของน้ำยานาง อันนี้ก็คือใส่พริกลงไปแกง ต้มบักมี่ให้มันเปื่อยก่อนจ้ะเขาจังสิได้ปรุง จังสิได้ใส่ปลาย่างตอนขั้นตอนที่บักมี่เขาสุกแล้วเขาเปื่อยแล้วนะจ้ะ บักมี่เปื่อยแล้วเด้อจ้ะต้มไว้เปื่อยแล้ว อันนี้ก็เป็นไส้ปลาแห้งปลาย่างลงไป ต้มปลาให้มันเปื่อยจักหน่อยจ้ะต้มปลาให้มันเปื่อยก่อนถ้าจังสิได้ปรุงรส อันนี้ก็ต้มปลา สุกก่อน น่ากินง่ายๆน่ากินแซ่บๆนะจ๊ะของคนอีสานแกงบักมี่ จ้าอันนี้ก็ปรุงรสแล้วเดี๋ยวสาวอีสานชิมแล้วจ้ะ รสชาติแซ่บแล้วจ้ะ ตบท้ายด้วยความหอมใบผักคะ แซ่บกินผักคะออกแล้วจ้ะ จ้าสุกแล้วเรียบร้อยแกงบักมี่ใส่ปลาย่าง จ้าสาวอีสานที่ตักสู่กิน มาเด้อจ้า ของแซ่บ มาจ้า มากินข้าวนำ SawEsanBanthung มื้อนี้ตำบักแตง แกงบักมี่นะคะ แกงบักมี่ใส่ปลาย่างใส่ผักข่าตำบักแตงนี่เป็นทอดไก่
โอ้ยมาสุกแล้วเนี่ย
กินข้าว
กินอย่างนี้เลยเนาะ
ตำบักแตงนะจ้ะ